สวัสดีครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็มาเอาทุเรียนมาให้พี่นะครับ พี่บาสอาทิตย์ส่องแสงนะฮะตอนนี้เขากำลังแรงนะครับกำลังมาแรงกำลังดังเลย ตอนนี้หาตัวได้ยากมาก เอาทุเรียนมาให้ แต่ให้เรามารออยู่หน้าบ้าน ดูสิบรรยากาศก็มืดนะไอ้เหี้ยไม่มาสักทีนี่มึงให้กูรอนานขนาดไหนเนี่ย ไอ้บอสเข้ามายังวะโอ้โห ตายแล้วรอนานๆมันทรมานไม่น้อย เบื่อการรอคอย ยิ่งคอยยิ่งเสียเวลาไอ้เหี้ยมีหมอนสักใบให้สัตว์นอนแม่งไม่เหี้ยมันต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ยกว่าจะมาเนี่ยนะถามจริงพอดังแล้วแม่งเป็นเงี้ย ดังแล้วเจอตัวยากครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่บาสนะฮะมาถึงแล้วมาหาพี่บาสแล้ว เอาทุเรียนมาให้กินเอาทุเรียนมาให้กินมีคนดูซื้อมาให้ขอบคุณเขาดิ
อ๋อขอบคุณมากผมที่ซื้อทุเรียนมาฝากนะครับขอบคุณมากที่ร้านไหนเนี่ย
ที่ร้านไอ้เฮียบอลเขา
อ๋อร้านบอล
ร้านไอ้บอลเขาไอ้บอลเขาขายอยู่
นี่ช่องใครเนี่ย
ฮะช่องผม
ช่องอะไร
กูว่าแล้วช่องกูว่าแล้วติดตามได้ช่องกูว่าแล้ว
ช่อง กูว่าแล้ว
ได้
ไปติดตามแล้ว
ไปติดตามแล้วเป็นไงคนดูเป็นไง
ดีดีดี
ดีเลยไง
แต่เดี๋ยวก็คือเที่ยงคืน
เออ
มึงมาถ่ายคลิปตอนเนี้ย
ก็นี่ไงเอาทุเรียนมาส่งเที่ยงคืนมีที่ไหนเขาทำ
ถ่ายแล้วข้างคืนข้างบ้านกูนอน
ก็เขาก็นอนไปสิก็เรื่องของเขาบ้านเขาเขานอนไปเราก็เอามาคุยกันนี่ไงเอาทุเรียนมาส่งแล้วไม่คิดจะเรียกเข้าบ้านเลยไง
อ๋อ ก็กูเรียกเข้าไปแล้วมึงก็ให้กูออกมาถ่ายคลิปข้างนอก
อ่ะ ไปโอเคเดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านเลยไป
ไม่พาไม่เข้าเอ้ยนี่ประตูกูมีโอ้โหมึงมีจริงๆเลย
เดี๋ยวเรามาปอกทุเรียนกินกันไปบ้านเขา
ประตูกูก็เปิดไว้ให้อ่ะปอกทุเรียน
ไม่ธรรมชาติ
ตอนนี้เรามาดูวิธีการปอกทุเรียน ปอกเองไม่ได้ไงต้องให้คนอื่นก็ปอกให้
อย่ายุ่งดิ
บอกไม่เป็น
อย่าซนอย่าซน
แล้วงานไม่มีทำอะไรเนี่ย
ฮะ
งานไม่มีทำอะไร
ช่วงนี้งานไม่มีงานแสดงลิเกไม่มีใช่ไหม
เออ
ก็ต้องหาอะไรทำ
แล้วทำอะไร
ก็ว่างทำ
อ๋อว่างทำแล้ว
ว่างทำ
เออแล้วแต่นะแล้วแต่นะก็แล้วแต่เล่นอะไรก็เล่นไปไม่ว่าอะไร
กี่รับเลย โอ้โหเจ็บมึงปอกเม็ดออกไอ้นี่ไปด้วยดิ
บิดเอาเองเลย
แล้วมือกูเป็นแผลเนี่ยแล้วแฟนขับขอจับมือขึ้นมาเป็นไงเนี่ย
โอ้ย
เจ็บมืออีก
อะไรแล้วเข้าฝันให้ทำผมสีนี้นะ
อะไรนะ
อะไรเข้าฝันให้ทำผมสีนี้
ไม่มีใครเขาฝันนะทำเอง
อ๋อ
แล้วคุณทำผมสีอะไร
สีไว้
มึงเพิ่งเปิดช่องแล้วมึงพูดมึงโกมึงด่าไอสัตว์ไอสัตว์ร้านไอสัตว์นี่
จบแล้วจบ
แล้วมันจะไปได้ดีไหม
เออมันลองช่องฟรีสไตล์พี่อย่าไปซีเรียสกับมัน
ไม่ได้คุณก็ต้องพูดเพราะๆเลยครับ
ครับผมคุณพี่บาส
อย่างนี้ด่าไอสัตว์อย่างนี้นึกจะทำอะไรก็ทำได้ในช่องเลยดิ
เอาผมทำอะไรก็ได้ช่องผม
ได้หมดเลย
เอาได้หมดช่องผม นั่นไงเฮียกูว่าแล้ว
บอกแล้วมาให้เขาตบแท้
โอ้โห
สนั่นกันเลยทีเดียวเชียว
เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์มาใส่
ยังไม่สุกอยู่ลูกเดียวมาให้เงินที่มึง
มากินทุเรียนตอนคืนเนี่ยนะ
เจ้าประจำ
เฮ้ยแต่นี้มีคนซื้อให้ใช่ไหมครับ
มีคนซื้อให้พี่
ขอบคุณมากๆครับผม
ใครวะ
ไปบนตามันแยงไปโควิดเลยไอ้ที่อ่ะ
จากไหนกาโดนตา พอรู้ว่าเพื่อนกินเนื้อนี้ ถูกปอกทุเรียนตอนนี้6 ทุ่ม จบแล้วชีวิต
ไหนดูเนื้อดิ
กินเนื้อกรอบเนื้อกรอบ กรอบนอกนุ่มใน
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ปอกทุเรียนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินทุเรียนกันนะครับเอาพี่บาสปิดช่องให้หน่อยดิ
ก็กดปิด
ฝากช่องกูว่าแล้วเอาฝากหน่อยฝากกูว่าแล้วทางช่อง
ฝาก
YouTube ทางมันมีทาง Facebook ผมแชร์ไปแล้วแหละหน้าเพจเงี้ยพี่ฝากให้หน่อย
ก็มึงแชร์ไปแล้วมึงฝากไปแล้วมึงจะให้กูฝากอะไรอีก
ก็เอาพี่ฝากครับพี่ยายพี่จบ พี่ตัดคลิปจบให้หน่อยฝากให้หน่อย
อ๋อ ก็ ฝากช่องกูว่าแล้วไว้ด้วยนะครับก็ไปติดตาม น้องอั๋นได้คือเขาก็สไตล์น้องอั๋น ไลฟ์สไตล์แล้วแต่เขาอยากถ่ายอะไรเขาก็ทำเขานึกอยากจะมาตอนไหนเขาก็มาเที่ยงคืนมึงก็โทรให้กูลงมา เอ้ยกูไม่ได้ลงมากูเพิ่งไปธุระ ข้างนอกมาใช่ไหม
อืม
ก็ขอบคุณมากครับผม
นี่
แล้วก็ทุเรียน
แล้ว
ทำไมมันน้อยจังอะ ไอ้ลูกนึงไม่ได้เหรอซื้ออันนี้ซื้อ
ได้
โอเคนะครับยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยอะไร
ขออีกลูกนึง เดี๋ยวดิเดี๋ยวมึงพูดไม่จบเลย
พูดเยอะ
ทำไมช่องผมนี่พี่จะออกทั้งวันเลยว่างั้น อ่ะ
ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมนี่ผมก็มีชื่อช่องผม
เอ้ยช่องพี่ช่องอะไรวะ
ยังไม่ได้ลงคลิปแต่มีคลิปแล้วแต่ยังไม่ได้ไอ้นี่
อ๋อ มีชื่อช่องอะไรเดี๋ยวฝากช่องพี่บ้าวด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ
ขึ้
แท็กลิงก์ไว้ในนี้
นใต้ลิงก์ไว้ชื่อช่องชื่อเฮียบาส
เดี๋ยวผมขึ้นมาใส่ลิงก์ เฮียบาสฝาก
คือที่นี่คือช่องบาสอะไรประมาณนี้
ฝาก
นี่ยังไม่ได้ลงคลิปวิดีโอเลย
ไหนดูดิ
มีแล้วมีชื่อช่องแล้วมี
เฮียบาสเป็นภาษาอังกฤษนะเป็นภาษาอังกฤษ
2-3 วัน
นะก็
เฮียบาสเฮี
เฮียบาส
ย ที่นี่คือช่องบาสอะไรประมาณเนี้ย
เฮีย ที่นี่คือช่องบาสนะโอเค
ลูกนี้อุ่นหนุนได้ป่ะ
อุดหนุนผมซื้อ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
1,800 ตรงนี้
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยว EP หน้า
มันขายกู 1,800นะ
มาขายอะไรจะปิดช่อง
ขาย1,800
เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาขายกันที่ 1,800 นะครับ กูไม่น่าเลย
เลอะเทอะไปแล้ว
เดี๋ยว EP หน้าผมจะทำอะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาชิมพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้จะไปดูอะไร แต่ได้แล้ว
ไปแล้วบ๊ายบาย
จะทำได้จะกี่ได้